นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันศุกร์ขึ้นสามค่ำเดือนแปดปีขาน วันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีชมพู สีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆ สีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบอลเงิน ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยชมพูหินสีชมพูนะครับเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือ ยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือ กอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้นะครับควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือ จอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง Mindset วันนี้ปราชญ์จีนกล่าวไว้ว่าชนะใจคนผู้หนึ่งอาจใช้เวลากว่าครึ่งปี แต่การทำลายน้ำใจคนนั้น อาจใช้เพียงครึ่งประโยค เลขมงคลสำหรับวันนี้นะครับในหนึ่งเดือนมีสามสิบวัน พระอาทิตย์ขึ้นและลงใช้เวลาสิบสองชั่วโมง ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ